เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจเขามีการแถลงข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่พวกเราเนี่ยได้รับ SMS หลอกดูดเงิน
อืม
หลายคนได้รับมีหลายรูปแบบมาจากธนาคารก็มีอ้างว่ามาจากการไฟฟ้าก็มี
เออ
อ้างว่ามาจากศูนย์ข้อมูลบัตรเครดิตต่างๆอะไรเหล่านี้นะคะ
ครับ
จนกระทั่งตำรวจพบว่าคนร้ายเนี่ยจะใช้เครื่องจำลองสถานีฐานใส่ไว้ในรถเขาจะมีอุปกรณ์ชุดหนึ่งอยู่ในรถแล้วไอ้รถคันนี้จะขับออกไปยังสถานที่ต่างๆ
เออ
ตระเวนในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ถ้ารถแล่นผ่านไปที่จุดไหนก็จะส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์มือถือที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแล้วส่ง SMS ในลักษณะลิงก์ปลอม
อืม
คือเวลาเราได้ SMS เนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันต้องส่งมาจากคนคนหนึ่งมาสู่เราแต่ไอ้พวกที่มันเป็น SMS ปลอมหลอกดูดเงินของเราเนี่ยมันส่งมาจากเครื่องที่เขาไปดักสัญญาณจากเสาโทรศัพท์อีกทีหนึ่งอะ